สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หาก็ขาดเม็ดไปหว่างมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับฝน ปาด เข้าน้ำขี้งัวพ่อใหญ่อันนี้ มาโพดเถอะพุ้นนะ ทางอื่นอาจจะท่วมเนาะ แต่ทางนี้บ่ท่วม มันก็เลยพอดีพี่น้อง เข้าก็เลยงาม คิดว่าคันโตนลงไปไฮ่นานี่ท่วมหัวลิบแน่นอน เข้าเริ่มออกแล้วครับ ใกล้ออกพรรษาเด้ พุ้นน่ะ มีแต่ลำใหญ่ๆ ปาดโถ ผู้ใดคันเฮ็ดบ่หลาย คันนาประมาณจัก 2 ไร่ 3 ไร่นี่ เน้นน้ำหมักมูลวัวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้าจะงามเลยพุ้นนะ ปาด เข้าลูกพี่ใหญ่ไหม แต่สะออน สิได้ขอค่าขี้งัวอยู่แล้วปีนี้ ดู นะ เข้าเนาะ นี่นะ บ้านเฮาเอิ้นว่ายายลักมอง <laughs> ก็คือมัน เข้ามันออกแล้วพี่น้องนะครับ เข้าออกแล้วนะครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ยรับรวง บ่ต้องใส่ปุ๋ยแต่งหน้ายาก น้ำขี้งัวไหลลงมาตลอด พุ้นนะ หมากเข้ามีแต่หมากงามๆ ข้าวออกรวงแล้วบาดนี้ โอ้ย เช้านี้เปิดร้านคือเก่าพี่น้อง เปิดร้านรับทรัพย์คือเก่า เบิ่งเข้าออกฮวงไปนำก่อนจะไปถึงร้าน เนี่ย น้ำขี้งัวตัวนี้ไหลลงมาเนี่ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดเนาะ ว่าเป็นจังใดงามจังใด สำหรับข้าวน้ำขี้งัว หรือน้ำหมักมูลวัวนั่นแหละนะครับ ถ้าบ้านเฮาว่า อันนี้บ่ได้หมักยาก มันไหลมาเองนะพี่น้อง มันไหลมาเอง ปวดจริงๆ โอ้ย พี่น้อง ฟากทางพุ้นจะเห็นแดงๆ แข็งๆ นั่นก็คือเพิ่นใส่ปุ๋ยเคมี แต่ว่าท่งนี้บ่ได้ใส่ งาม ยามล้างคอกงัว ปล่อยน้ำเสียจากคอกงัว ก็ลงมานี่ครับพี่น้องนะครับ ก็ลงมานี่ นี่เด้ ตัวลงจากท่อนี่ เพราะว่าท่อนี่มันจะลามมาหาคอกงัว ลามมาหาคอกงัว ตัวตึมๆๆๆ ลงมานี่ ไหลลงมาหาป่าเขานี่เลยนี่ สะออนคัก เฮ็ดส่ำนี้ก็พอกินแล้วนี่ ดูแลดีๆ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหลายดอก มันบ่เป็นราคา เฮาก็เอาไว้กินเนาะ จะได้เฮาก็กินข้าวอยู่แล้ว เป็นอาหารหลัก คักบ่พี่น้อง น้ำหมักมูลวัว โอ้ ได้ผลอีหลี เริ่มออกดอกแล้วนี่ ตั้งท้องแล้ว ตั้งท้องแล้วก็ออก บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวออกรวงเนาะ เริ่มออกดอกแล้วนี่ ดอกข้าว อ่ะ น้ำหมักมูลวัว โอเคเลย อ่ะ ทางก็พอดีมันหมาดพี่น้องนะครับ ว่าเมื่อวานก็รินแซะๆ อยู่ บ่แห้ง <coughs> ในขณะเดียวกันฟากทางทางนี้นะครับ เป็นข้าวที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะ เห็นเพิ่นหว่านปุ๋ยมาสามเที่ยวแล้ว ความงามก็บ่ลื่นกัน เผลอๆ สู้ขี้งัวบ่ได้นะครับ ขี้งัวรู้สึกจะโอเคกว่า นี่ ทางนี้เพิ่นหว่านปุ๋ยเคมีนะครับ จักยาฆ่าหญ้า จักปุ๋ยเคมีแหละทางนี้ เพิ่นตำเข้าใส่ อายุเก็บเกี่ยวเดียวกันพี่น้องนะครับ อายุเก็บเกี่ยวเดียวกันฮะ อันนี้ข้าวเพิ่นหว่านปุ๋ย แล้วก็ค่อนข้างจะถี่เนาะ ค่อนข้างจะถี่โพดนะฮะ สูงๆ ต่ำๆ ลุบๆ โนนๆ แถวนี้บ่ค่อยได้เกี่ยว บ่ได้หมาก เนื่องจากว่าไฟส่องทางกับไฟร้านค้าส่องเข้ามานะครับ บ่ค่อยได้หมากเลย ทางนี้รู้สึกว่าจะบ่ทันออกเนาะ บ่ทันออก บ่คือทางพุ้น ทางพุ้นออกแล้วนะครับ ข้าวขี้งัว ทางนี้บ่ทันออกฮวงเนาะ อ่ะ เอามาปันพี่น้องเบิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าก่อนจะเปิดร้านเนาะ ก่อนจะเปิดร้าน ซอยร้อยแซ่บก็จะประมาณนี้ละ ยามมื้อเช้า ชาวบ้านจะออกฮั้วออกสวน แต่มื้อนี้ก็คือเห็นเงียบๆ อยู่พุ้นนี่ อ่ะ เปิดร้านก่อนพี่น้อง ไอรินมินิมาร์ท ขายคือเก่าของเฮา อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง